สวัสดี วันนี้ไปเจอของดีมาอีกแล้ว เลยรีบมาบอกก่อน เดี๋ยวก็หาว่าแบบเออกักอีกอะไรอีกอะไรเงี้ยเพราะว่าเออดูตัวอย่างจากเพื่อนๆเพื่อนๆก็แบบเออกักเกิกอะไรอย่างงี้แต่เราก็ <laughs> พาดพิงคนอื่นตลอดเวลานะคะ นี่เลยตัวนี้มาร์คแซดนะเป็นมาร์คหน้านอน ชื่อว่าแซดใช้สีเกิดแน่ พี่เค้กได้ดับอนาถไปแล้วเมื่อวานนะคะ หลังจากที่อยากจะเป็นเจ้าหญิง Frozen ก็นะ ปล่อยมันไปอย่างที่เป็นนะคะ ก็อย่างที่เห็นเลยนะ ก็อยู่ในคลิปออฟฟี่แมลงเมียงเต็มไปหมดนะคะ มากมาย ฉะนั้นก็ต้องมุดหน้าเหมือนอยากจะเกิดใหม่ก็นี่เลยค่ะ เกี่ยวไหมมันก็ไม่เกี่ยวกันนี่ว่า <laughs> คือยังไง เอาว่าตัวนี้นะพี่เค้กจะเล่าประวัติความเป็นมาของตัวนี้ฟังเพราะว่าก่อนจะใช้อะไรอย่างเงี้ยพี่เค้กก็ต้องศึกษาก่อนว่า เอ๊ะเขามาจากไหนหรืออะไรยังไง เพราะว่าผิวหน้าเป็นสิ่งที่แบบสำคัญสำหรับชีวิตพี่มากแม้ว่าเราจะดูแบบเออปลวกหรืออะไรไงก็แล้วแต่นะเราก็ต้องบำรุงดูแลให้ดีนะ อย่างมาร์กตัวนี้เนี่ยเขาส่วนใหญ่นะเขาจะมาจากพวกผลไม้เรียกว่าเป็นแบบว่า superfruit เข้าใจปะ superfruit นี้นะคะก็มาจากผลแคนเบอรี่ออร์แกนิกจากแคนาดา ดูดีจังเลยนะตัวนี้เนี่ยก็จะถูกเพาะปลูกโดยแบบวิธีธรรมชาติอย่างที่บอกในเรื่องออร์แกนิกนะมาร์กตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นมาร์กที่ค่อนข้างเข้มข้น แต่ว่ามันจะไม่เหนียวเหนอะหนะนะ วิธีการใช้ไม่ยากเลยเราก็พอกไว้มาร์กไว้แล้วเราก็ไปนอน ไม่ต้องกลัวนะคะมาร์กตัวนี้อ่ะมันจะซึมเข้าผิวเลย มันจะไม่ทำให้เลอะหมอนแล้วก็เลอะอะไรก็แล้วแต่ ในขณะที่เรานอนเนี่ยนะคะเนื้อไอ้พวกเนื้อเนื้อครีมเนี่ยมันจะช่วยดูแลผิวบำรุงผิวเราอย่างล้ำลึกโอ้โหพูดจาดูดีมีสาระจะช่วยในเรื่องของการกระชับผิวนะคะแล้วก็ช่วยให้ผิวขาวสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วเราจะเห็นผลได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราลองใช้เลยนะกับมาร์คแซดใช้สิเกิดหลังจากที่เมื่อวานดับอนันต์ไปก็ต้องลองใช้นิดนึงแต่จี้เค้กจะให้ดูเนื้อครีมนะว่าเป็นยังไง นี่นะคะ เนื้อครีมเป็น เข้มข้นมากอะเอาความจริง เหตุผลที่ทำไมเราจะต้องใช้มาร์คแซดไม่ยาก เดี๋ยวจะบอกให้ฟังว่าทำไม ข้อแรกเลยนะคะ มาร์กเนี่ยจะช่วยปรับผิวขาวให้เนียนนุ่มชุ่มชื่นขึ้น อันนี้คือข้อแรก ข้อที่สองเห็นผลรวดรวดเร็วภายในข้ามคืนนะคะ ข้อที่สามก็จะคือลดเลือนพวกฝ้ากระจุดด่างดำนะ ข้อที่สี่เนี่ยมันผิวจะ firm กระชับเรื่องในเรื่องของรูขุมขนด้วย และอีกอย่างหนึ่งก็คือปลอดภัยนะคะ เพราะว่ามันมาจากผลไม้สารสกัดจากแบบ ออร์แกนิกทั้งหลายทั้งหลายทั้งแหล่นะคะ ต่อต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ช่วยสร้างคอลลาเจน แล้วถ้าถามว่าอายุเท่าไหร่ใช้ได้ สิบห้าถึงสี่สิบห้า บวกใช้ได้ตลอดเลยค่ะ ถามว่าทำไมพี่เค้กต้องดูคือ เราก็ต้องศึกษาพอเราศึกษาปุ๊บเราต้องเขียนมาเลยว่าเป็นข้อๆว่าอ่ะมันดีเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้บอกเพื่อนๆถูกเข้าใจไหม ก่อนใช้มาร์ค Z White Crystal Mask หลังใช้เป็นไงคะ โอ้ยออร่าเกิดอะแก เอาเป็นว่าใครขายอะไรยังไงก็เต็มที่เลย แต่ว่าก่อนจะจากกันไป ด้วยความที่อยากจะแจก ไม่แจกอะไรไกล แจกอันนี้แหละ อันที่อยู่ในมือนี่เลย เพราะว่าจริงๆก็ซื้อมาเยอะ แต่ว่าไม่ให้ของใหม่ให้อันนี้ เพราะว่าจะได้แบบ เราเคยใช้มาจากอันเดียวกันน่ะแกเข้าใจปานี่คืออยู่ในเทคแล้วหมุนอยู่นั่นอะไรอย่างงี้ <laughs> นะคะ เดี๋ยวแจกไปเลย ไม่รู้จะจะตั้งคำถามอะไรอยากแจกอะไรที่มันดูแบบง่ายๆ แค่อยากถามว่าสโลแกนมาร์กตัวเนี้ย มีชื่อว่าอะไร และเหตุผลทำไมถึงอยากได้ แค่นั้นนะคะ ทิ้งไว้ชื่อที่อยู่ด้วยทิ้งไว้เลย แล้วเดี๋ยวจะจัดส่งให้ ส่วนที่ยังไม่ได้มาประกาศเรื่องผลรางวัลอะไรก็แล้วแต่ เดี๋ยวพี่เค้กรวบตึงให้คลิปหน้า ไม่ต้องห่วงนะจ๊ะ รักนะจุบุจุบุ ลืมบอกนะคะ ถ้าใครอยากจะหาข้อมูลเพิ่มเติมอะไรต่างๆ นานาของมาร์กตัวนี้
เน็ตเอา
ใช่ เข้าไปใน ดับเบิลยู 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 ดอทเฟซบุ๊ก นะคะ slash sa cosme z z z โอ้ยแทนที่จะพูดถูกโอ้ย ดับเบิลยู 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 นะคะ Facebook slash z z z cosmetic z a s s นะคะ แล้วก็ cosmetic มีกลัวไม่มีมีแน่นอน
มันนั่นแปลว่าเสียงแมงวี
นะ หรือว่าเบอร์โทรนะคะ
วัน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 
โอ้ย เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด ห้า เก้า เก้า ห้า สาม หก หก ห้า นะคะ หรือว่าอีกเบอร์หนึ่ง ศูนย์เก้าห้าหกห้าสี่ห้า
ผมไม่ได้ดัดผมไม่ได้ดัด
หก หก สี่ นะคะ เอาไงก็เดี๋ยวพี่เค้กก็จะทิ้งอะไรรายละเอียดไว้ให้นะจ๊ะ
มีลูกผม
อยากแจกมากอันนี้
อยากแจกจุงเบย มีอันเดียว ให้อันเดียวเน้นๆ เจอกัน